ก่อนหยุดก่อน
ไม้แม่งไม่รู้
ถอยหลังก่อนพี่โก้เอาไม้มาได้ท่อนนึงอยู่ข้างล่าง
พ่อถอยก่อนถอยก่อน
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวมันจะกระแทกข้างล่าง
ไปทางนู้นเลยครับ
มาก่อนมาก่อนตรงมาก่อน ครับ ครับ อ๋อครับปิดไปทางนี้รอทางนี้รอทางนี้ โอเคมาก่อนครับตรงมาก่อน
ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน
ตรงมาก่อนอย่าเพิ่งนะตรงมาอีกตรงมาอีกเดี๋ยวล้อหลังไม่พ้นตรงมาก่อน
ไปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงได้ไหมตรงได้เลย
ถอยหลังไปก่อนพี่ ก่อนที่เบียด นะครับบิดมาทางนี้ก่อน ทางนี้ครับ ไม่เดินหน้ามาพี่ทางนี้เดินมาก่อน ครับโอเคเดินมาโอเคหยุด
ซ้าย
ทีนี้นะถอยหลังนิดนึง
หักซ้าย
ถอยอีกนิดนึงถอยนิดนึงหักซ้ายหมด ครับถอยหลังอีก หักซ้ายหมด พ้นยังไม่พ้นครับอีกทีนึงหักอีก หักซ้ายหมด เพราะเยอะไปเยอะโอเคตรงมาพี่
ล้อตรงไปครับ
ได้ ไม่พ้นครับ
ตรงแล้ว ล้อตรงแล้ว ทางนู้นไม่พ้นเหรอ
อันนี้มันกว้างกว่าที่สูงละ ถอยหักข้อ ตรงมาครับตรงมาทางนี้ ตรงมา
ขวาเลยขวาเลยอ่ะเลย
มาเลยมาเลยครับ
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ก็ดำน้ำ
เฮ้ยเดินมาเอง
เราได้ใช้งานยัง
เองพี่
บันไดได้ใช้เลยนะบันได
ใช้ มันเดือดฝั่งนู้น แต่ว่าก็เลยต้องให้มันเอียงที่เข้าพี่
แล้วมันทำนี่มันทำให้ใหญ่กว่านี้ไม่ได้เลยใช่ไหมทางเนี่ย
ตัดเองพี่เขาบอกว่าตัดเอง